บาดมือเจ็บๆเลย ตัวแดงแบบนี้ โอ้ยอันนี้อยู่ใต้ใบตองบ่แดงปานใดแต่ว่าหั่ง งามงามเลยเนี่ยแฝด เป็นแฝดทองคำเด้อมื้อนี้เด้อ
สองดอกคนเด้อนั่นก็ได้
สามโอ้พี่สอง ขนาดรักแท้ อันนี้จีเพิ่นเนาะ กำลังสิเป็นจีน้อยๆออกอีกเซ้ยอยู่ ของแซ่บ โอ้ยมีลูกมันนำ นี่เป็นหมู่เลยเด้อค่ะหมู่กันเนาะ โอ้ย เปิดพวกอีกกันนะ ว้าว พี่ พุ่นดอกหนึ่งสองข้างหลัง อันนี้ดอกใหญ่เพิ่นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันกับช่องวรรณภาพาลุยค่ะมื้อนี้ มากับช่องกอบสายลุยพูอยู่ข้างในพุ่นเด้อค่ะพี่น้อง
ส่วนเห็นแต่หลังเนาะ
เห็นแต่ข้างหลังไวๆค่ะ
<laughs>
เฮาขอมาบ่ทันโดนค่ะเฮาก็มาพอเห็ดเผิ่งทองคำค่ะพี่น้องแหงมานของเฮามาเก็บ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
พ่อหยังกับพ่อเห็ดผึ่งทองคำหมด
เห็ดเผิ่งทองคำค่ะพี่น้องของแซ่บ
โอ้ยเนาะพี่น้อง
โอ้ยมีลูกมันนำ นี่ เป็นหมู่เลยเด้อค่ะหมู่ นี่นี่นี่ คันแมงอันนี้ตอมละแม่นละพุ่นยาวลงไปข้างล่างพุ่นเอาดอกนี้ก่อนเนาะ โอ้ย มีแต่ดอกตุ้มๆพุ่นสองดอกนั่น
โอ้ยมันงามคักครับ
งาม อีหลีอีหลอ เปิดพวกอีกกันนะ ว้าว พี่ดีเด้อมือกล่อง พุ่นดอกหนึ่งสองข้างหลัง
ก็งามๆเลยครับมื้อนี้ ใสๆๆ นี่เอา
บ่แม่นนั่น หลายดอกอยู่ โอ้ก็นอนออกจังสินั่นนี่นี่ได้ดอกนึง
ใส่อ๋อ
นี่เด้
เปิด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 
ปาดหมู่นี่ หลายดอก มา เห็นเห็ดละงู
อยู่เฮียงกันเลยบ่
เฮียงกันเลยใส่ละดอกหนึง
เอา อุ้ย
ดอกหนึงอยู่ใส่ล่ะ
นี่ไงนี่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 
เออ
เอา
คันแมงยุงตอมนะแม่นล่ะ โอ้หมานเห็ดหมานทองคำเด้อมื้อนี้เด้อ
สองดอกคนเด้อนั่นก็ได้
สามโอ้พี่สอง คือน่ารักแท้ นี่จีเพิ่นเนาะ กำลังสิเป็นจีน้อยๆออกอีกเซ้ยอยู่ ตะไคร้ใหญ่ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย <laughs> มันเน่าสิเอาได้บ่ล่ะนี่ เฮ้ย ซ้ำจานเข่า ซ้ำจานเข่าเลย อ๋อกำลังมาเตรียมเร็วเนาะ จีเห็ดไข่เหลืองค่ะเป็นหมูเลยจ้ะพี่น้อง คือก็อยากเปื้อนเนาะ เปื้อนผ้ามูเปื้อนเนี่ยนี่
เข้าไข่ดอกงามๆ พ่นแล้วครับพ่นพ่นพ่น
สองไข่เลี้ยงกันจ้ะพี่น้อง อุ้ย เห็ดผึ่งเข่าจ้าพี่น้อง งามคักนี่ดอกเดียวนี่แหละค่ะ จั๊วเลย โอ้ยพี่น้องหมอกในโพงเนี่ย ละโงก เสร็จละ โอ้บรรยากาศดีแห้งค่ะมื้อนี้ แต่เห็ด บ่เป็นหมู่จ้าพี่น้อง เห็ดละโงกบ่เป็นหมู่ โอ้คือเอายาก เหลืองๆ ป๊าดพี่น้อง เห็ดเผิ่งทองคำ บักใหญ่ ป๊าด สองดอกคุณตัวนี้ ใหญ่คักอีหลีค่ะงามคัก พี่น้องเอ้ย หวานหวานเด้อค่ะนี่ นี่มันเนี่ยพี่น้อง หมู่เดียวกันกับเมื่อกี้เด้อค่ะ อีหลี
ลงจากดอยนั่นก็มาดอยนี่ก็
มันมีแต่ใบตอง
พี่น้อง
โอ้
สีใบตองเลยล่ะครับ
อยู่เป็นเงาเป็นเงาอยู่จ้าพี่น้อง เอาค่ะมาที่นี่ แน่วรรณภาเคลียร์ เนี่ยพี่น้อง งามงาม มาอีก มาพี่ มาพี่อีก ผู้นี้มาเฮ็ดเผิ้ง
ครับ
ใส่ล่ะ ที่วรรณภาเคลียร์น่ะ ใส่เนาะ เอาหมดแล้วบ่ มาเอาดอกใหญ่เด้อจ้าบัดนี้
เอาดอกใหญ่ซะก่อนซั่น นี่สาวันเห็นแล้วบ่นี่
เออ เห็นแล้ว โอ้ย สีคือกันกับใบตอง กำลังว่าบ่เห็นเนาะ
แม่น
เป็นหมู่ยาวไปเลยอะโลด หมู่ระกำ หมู่ระกำ โอ้ งามงามงามเลยค่ะ นี่ใส่อีก
เอานี่
คันบ่เปิดใบตองบ่เห็น แม่น มันเป็นเงาเป็นเงาอยู่เนาะ
แม่น
ดอกเดียวเลยจ้ะ
แม่น
เอ้ย เป็นป่าอยู่
เดี๋ยวเอาพี่ดู พอได้อยู่ตี้นี่ก็ได้
มันมีแมงยุงตอม แต่แม่นโลดเด้อ ป๊าด พุ่นนี่ดอกนึง
เอาสามดอกนี่ก่อนเอา
พุ่นเด้อพุ่น มันถืกฝนแล้วก็ไปไวๆ ดอกเห็ดอันนี้ โอ้ย งามคักเนาะ
ครับ
เหลืองอุ่ยหุยจ้ะ
เนาะ เห็ดกอแดงครับ ระวังอันบาดนิ้วมือเด้อ หญ้านี่ หญ้าออกแล้วก่อน
บาดมือเจ็บๆ เลย กอแดงแบบนี้ อันนี้ดอกใหญ่เพิ่นค่ะ อุ้ย อันนี้อยู่ใต้ใบตองบ่แดงปานใด แต่ว่าหั่นงามงามเลยเนี่ย แฝด เป็นแฝดจ้ะ
เนาะ เห็ดผึ้งสาดครับ ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งหวานครับ เขาไข่ครับดอกใหญ่พุ่นนะ พุ่นนะ ดอกเขาไข่เขาไข่เขาไข่ เห็ดผึ้งสาบดอกนี้ครับ เนี่ย สาวันไปข้างล่างพุ่นนอ พุ่นละสาวันอยู่ทางหน้าพุ่นละ ดอกใหญ่เติบครับเห็ดผึ้ง นะ นะครับ ก็เห็ดผึ้งหมูนี่นะครับโอ้ยพุ่นนะ สาวันกับยางก่อนนะครับเนาะ ผมเก็บเอาหมูนี่ก่อนเด้อ นะ ปึ๊บ นะ หมดแล้วบ่ หมดแล้วหมดแล้ว
พึ่ง เห็ดแดงกอ มือนี่กะได้บ่เต็มตาเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ